สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะอ่ะเรายังอยู่ในเรื่องของการหารแต่ว่าจะยากขึ้นเพราะว่าเป็นหารสี่หลัก ถามว่าเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมใช้วิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ถามว่าเปิดหน้าไหนใช่ไหม เปิดหนังสือแบบฝึกหน้า ยี่สิบสาม นะคะ หนังสือเรานะ อันนี้ครูแค่ปริ้นมาให้ทำเฉยๆ เปิดหน้า ยี่สิบสาม ค่ะ หนังสือแบบฝึกนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำกันไปพร้อมกัน อ่ะ อันดับแรกทำยังไงก่อน ยังใช้เหมือนเดิมนะ ปึ๊บ แตงโมครูไนท์มีคนถามคุณไนท์คะ ครูไนท์ไม่เปลี่ยนแตงโมบ้างเหรอคะ เอาอะไรอยากผลไม้มีเต็มเลย เอา เอาเลยดิ เอาแอปเปิลไหม อ่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นแอปเปิล อ่ะ แตงโมมาอยู่นี่ ปึ๊บ อ่ะ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด หารสี่ ครูบอกแล้วย้ำเสมอว่า ตัวที่อยู่หลังสุดเอาไปเป็นตัวตั้งหารเสมอ แล้วยังไงต่อ แล้ว หารกับสี่ตรงนี้ เพราะว่ามันใกล้กับสี่ตัวนี้ที่สุดใช่ไหม อ่ะ ทีนี้มาเริ่มที่อะไรต่อ หาร สี่คูณอะไรได้สี่คะ สี่หนึ่ง สี่ อ่ะ พอหารเสร็จทำไงต่อ ลบ เอามาทำไมกัน เอามาลบกัน ปึ๊บ สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์ พอลบเสร็จ เปิดตัวต่อไปคือ ดึง เปิดเลย ดึงอะไรลงมา ดึง เก้าลงมา ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงเก้าลงมา พอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรคะ กลับไปที่หารต่อ สี่คูณอะไรได้เก้ามีไหม ไม่มี ใกล้เคียงคือ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด นี่คือใกล้เคียงใช่ไหม พอหารเสร็จทำไงต่อ ลบ ปึ๊บ เก้าลบแปดเหลือ หนึ่ง ลบให้ตรงกันนะ อ่ะ พอลบเสร็จไปที่ดึงเนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เปิดตัวต่อไปเลย ดึงอะไรลงมา ดึง สี่ลงมา ดึงให้ตรงกับแถวสุดท้ายนะคะ เห็นไหมมันตรงกันแล้ว พอ พอดึงเสร็จ กลับไปที่หารต่อ อ่ะ สี่คูณอะไรได้สิบสี่คะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สาม สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก เกินยัง เกินสิบสี่แล้ว เพราะฉะนั้นขยับมาที่ใกล้เคียงที่สุดและและน้อยกว่าก็คือ สี่ สาม สิบสอง อ่า พอหารเสร็จทำไงต่อคะ ลบ ปึ๊บ สี่ลบสองเหลือ สอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ เอาไหมศูนย์ข้างหน้าที่คุณได้เคยบอกแล้ว ไม่เอา ตัดมันออกไปเลย ถ้าศูนย์ตัวข้างหน้าไม่เอานะคะ แต่ตัวข้างหลังคือเอานะ อ่ะ เพราะฉะนั้น พอลบเสร็จทำไงต่อ เปิดตัวต่อไปคือ ดึง ปึ๊บ อ่า ยังดึงได้อีก ดึงตัวไหนลงมา ดึงแปดลงมา ดึงปุ๊บ อ่า พอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรต่อคะ หารต่อ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปด ดูให้ดีนะ ตัวเลขเอาไหมหมดนะ สี่ สี่ตรงนี้นะ เวลาสี่ตั้งหารตลอดนะคะ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปดคะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่ห้ายี่สิบ สี่หก ยี่สิบสี่ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด เจอหรือยัง เจอแล้ว เพราะฉะนั้นแม่สี่ใช่ไหมตัวตั้ง สี่เจ็ด สี่เจ็ด ยี่สิบแปด เอาไว้ตรงกันนะ อ่า ได้แล้ว ต่อไปหารเสร็จทำไงต่อคะ ลบ ลบกันเลย แปดลบแปดเหลือ ศูนย์ สองลบสองเหลือ ศูนย์ พอลบเสร็จทำไงต่อ ดึง มันดึงอะไรได้อีกไหม มีตัวให้ดึงอีกไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ทำไมเลย ขีดเส้นใต้เลย ในที่นี้มีเศษไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีเศษอย่าไปใส่คำว่าเศษศูนย์นะคะ ถ้าเป็นศูนย์แบบเนี้ยไม่ต้องใส่ แต่ถ้ามีตัวเลขเหมือนคลิปที่แล้ว แบบนี้ถึงค่อยใส่คำว่าเศษ แต่ถ้าเป็นศูนย์แบบเนี้ยไม่ต้องใส่คำว่าเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบตอบตอบ เอาตัวไหนมาตอบก่อนที่ครูไนท์บอก เอาตัวข้างบนมาตอบก่อนคือตัวไหน นี่ คือเท่าไหร่คะ อ่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วย เพราะมันมีมากกว่าสามหลักใช่ไหม อืม อย่าลืมนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ สอนไปแล้วเทอมหนึ่ง มีคำว่าเศษไหม ไม่มี เพราะมันเป็นศูนย์ใช่ไหม ศูนย์หมดเลย อ่ะ รองข้อสองอีก เริ่มที่หารใช่ไหม เจ็ดมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเจ็ดเนี่ย คือตัวที่เราจะเอาไปหารตลอดเลยในข้อสองนี้ ถูกไหมเห็นไหม อ่ะ เริ่ม ตัวไหนอยู่ใกล้เจ็ดที่สุด ตัวไหน เก้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นที่เหลือปิดค่ะ เจ็ดคูณอะไรได้เก้ามีไหม ไม่มีใกล้เคียงคือ เจ็ดหนึ่งเจ็ด ถ้าไม่มีเอาตัวใกล้เคียงนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่ะพอหารเสร็จทำไงต่อ ลบ ปึ๊บ เก้าลบเจ็ดเหลือ สอง พอลบเสร็จทำไงต่อดึง อ่ะเปิดตัวต่อไปเลยดึงอะไรคะดึง ห้าลงมา ดึงให้ตรงกับสองนะคะ อ่าพอดึงห้าลงมาเสร็จแล้วทำไงต่อ กลับไปที่หารหารเหมือนเดิมเขียนตรงนี้ไว้เลยนะคะเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราต้องใช้ บางคนไม่เขียนแต่นึกออกได้ยังไง อ่า กลับไปที่หาร เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบห้าเอาตัวเลขมาให้หมดนะ เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบห้าคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเกินยัง เกินแล้วกลับไปที่อะไรที่ใกล้ที่สุด นี่ใช่ไหม ถัดไปตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องคูณกับเจ็ดอะไรคะ เจ็ด เจ็ดอะไรเจ็ด สามใส่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องใส่เลยใช่ไหมเจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด อ่ะพอเสร็จแล้วทำไงต่อลบ เอามาลบกันห้าลบหนึ่งเหลือ สี่สองลบสองเหลือศูนย์ตัวหน้าเอาไหม ตัวหน้าเอาไหมคะ ไม่เอา ศูนย์ตัวข้างหน้าไม่มีค่านะคะไม่เอา อ่ะพอเสร็จแล้วลบเสร็จทำไงต่อ อ่าดึงกลับมาที่ดึงเปิดเลยดึงอะไรลงมาดึงห้าลงมา ปึ๊บ อ่ะ พอดึงเสร็จ ทำไงต่อกลับไปที่หารต่อ เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเกินไหมเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเกินเพราะฉะนั้นขยับมาเป็นเจ็ด หก สี่สิบสองใส่ตรงนี้นะคะถูกเราไม่เอาแล้วอย่าไปใส่สี่สิบสองตรงนี้นะ ใส่ให้ตรงหลักเจ็ดหก สี่สิบสอง อ่าพอหารเสร็จเปิดเลยคือ ลบกันปุ๊บ ห้าลบสองเหลือ สามสี่ลบสี่เหลือ ศูนย์เอาไหมตัวข้างหน้าศูนย์ตัวข้างหน้าเอาไหม ไม่เอากามมันออกไป อ่ะพอเสร็จแล้วลบเสร็จแล้วทำไงต่อดึง ดึงตัวไหนเปิดแอปเปิลเลยอ่ายังมีตัวสุดท้าย ดึงตัวสุดท้ายลงมาปึ๊บ ดึงอะไรคะดึงห้านั่นเอง อ่ะทีนี้ทำเลย พอดึงเสร็จกลับไปที่หารต่อเหมือนเดิม เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบห้าคะ ท่องเลยสุคูณแค่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ด ห้า สามสิบห้า ทันนะ อ่ะพอหารเสร็จทำไงต่อลบ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ สามลบสามเหลือศูนย์อ่ะพอลบเสร็จเปิดตัวต่อไปคือดึง เปิดแอปเปิลมีอะไรอีกไหมไม่มีตัวเลขจะให้ดึงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำไงเลย อ่าขีดเส้นใต้เลย ปึ๊บ อย่าลืมขีดเส้นใต้เหมือนครูไนท์นะคะ ตอนครูตรวจการบ้านเรานะไม่เห็นมีคนขีดเลยขีดน้อยมากขีดแบบครูไนท์อ่ะ อ่ะอย่าลืมตอบมาตอบเวลาตอบเอาตัวไหนมาตอบ นี่ตัวข้างบนยาวตัวข้างล่างมาตอบนะคะ ตอบตัวข้างบนก่อนนะคะ ตอบอะไรตอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าแต่มันมีมากกว่าสามหลักใช่ไหมทำยังไงแล้ว หนึ่งสองสามแล้วใส่อะไร ปึ๊บ อย่าลืมนะอย่าลืมใส่มันด้วย อ่าเดี๋ยวการบ้านครูให้นักเรียน ทำ ข้อสามกับข้อสี่แต่ลอกข้อหนึ่งกับสองมาด้วยนะ การบ้าน ข้อสามและ ข้อสี่นะคะ อ่า สงสัยตรงไหนถามครูไนท์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาต่อกันที่ อย่าเพิ่งจบวิดีโอนะ ยังไม่หมดนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดต่อค่ะการบ้านน้อยเกินไปไม่ใช่ ยากขึ้น เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ อ่าเปิดเลยหน้ายี่สิบเจ็ดเดี๋ยวครูจะทำให้ดูสองข้อ ดูซิว่านักเรียนทำได้ไหม เดี๋ยวครูลองหาลบดึงให้ก่อน อ่า มาครูเขียนให้แล้ว ปึ๊บปิดต่อ อันดับแรก แปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า หารหกถามว่ามันเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยมา หกเอาไปเป็นตัว ตั้งหารใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ทีละตัว ให้เหลือแค่แปดเพราะว่าแปดมันใกล้หกที่สุดใช่ไหมที่เป็นตัวตั้งหาร อ่ะทีนี้หกคูณอะไรได้แปดคะ ไม่มีใกล้เคียงคือ หก หนึ่ง หก อะไรนะ อ่ะพอเสร็จหารเสร็จทำไงต่อ ลบ ลบกันเลย แปดลบหกเหลืออะไรเหลือ สอง อันนะ ลบกันเหลือสองพอลบเสร็จทำไงต่อดึง เปิดเลยดึงอะไรลงมา ดึงแปดลงมา ปึ๊บ ดึงให้ตรงกันครูไปเร็วนะเพราะถือว่านักเรียนได้แล้วนะ ต่อไปพอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรหาร หกคูณอะไรได้ยี่สิบแปด หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบเกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นหกอะไรคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่ะทีนี้หารเสร็จทำไงต่อลบ ปึ๊บ แปดลบสี่เหลือ เหลืออะไรคะ เหลือ สี่สองลบสองเหลือศูนย์ตัวข้างหน้าเอาไหมศูนย์ตัวข้างหน้า ไม่เอาทำมันออกไป อ่า พอลบเสร็จทำไงต่อดึง เปิดตัวต่อไปเลย ดึงอะไรคะดึงห้าลงมา ปึ๊บ พอดึงเสร็จกลับไปที่อะไรคะกลับไปที่หารต่อ หกคูณอะไรได้สี่สิบห้าคะ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบยังไม่ถึงใช่ไหม หกหกสามสิบหกหก เจ็ดสี่สิบสองใกล้ละหกแปดสี่สิบแปดเกินไหมสี่ห้า เกินเพราะฉะนั้นเราต้องขยับเป็นหก เจ็ดสี่สิบสองใส่เลย หก เจ็ด สี่สิบสอง เพราะถ้าหกแปดสี่แปดมันเกินใช่ไหมคะมันเกินสี่ห้าเนี่ยเราต้องเอาที่น้อยกว่าและใกล้เคียงที่สุด หกเจ็ดสี่สิบสองพอหารเสร็จทำไงต่อลบ ลบกันเลย อ่ะห้าลบสองเหลือ สาม สี่ลบสี่เหลือศูนย์เอาไหมศูนย์ข้างหน้า ไม่เอา อ่า พอเสร็จแล้วลบเสร็จทำไงต่อดึงอ่ะเปิดตัวต่อไปเลย ดึงอะไรคะดึงห้าลงมา ปึ๊บ อ่ะพอดึงห้าลงมาเสร็จปุ๊บ กลับไปที่อะไรต่อ กลับไปที่หาร หกคูณอะไรได้สามสิบห้าคะ ท่องเลยสูตรคูณแม่หก ใช้แม่หกเป็นหลักนะเพราะเนี่ยตัวหาร หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก เกินไหม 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 เกิน เพราะฉะนั้นต้องขยับมาเป็นหกอะไร หก ห้า สามสิบ ใส่เลย หก ห้า สามสิบ พอหารเสร็จทำไงต่อคะ ลบกัน ปุ๊บ ห้าลบศูนย์เหลือ ห้า สามลบสามเหลือ ศูนย์ เอาไหมศูนย์ตัวข้างหน้า แมว ปุ๊บ อ่ะ พอลบเสร็จทำไงต่อ ดึง มีตัวไหนให้ดึงอีกไหม หมดแล้ว เพราะฉะนั้นทำไงเลยที่คุณได้บอก ขีดเส้นใต้เลย ปุ๊บ แล้วตอบ เวลาตอบทำยังไง เอาตัวข้างบนมาตอบก่อน คุณนายย้ำเสมอนะ เอาตัวข้างบนมาตอบก่อนนะคะ ตอบตอบ ตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ใส่เครื่องหมายอะไรด้วย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อย่าลืมนะคะ นับไปจากข้างหลังนะ หนึ่ง สอง สาม ใส่ อ่ะ พอเสร็จแล้ว เราอย่าลืมอะไร มันมีอะไรด้วยนี่ มันมีอะไรตรงนี้ มีเศษ เอาเศษมาด้วย แล้วก็ใส่คำว่า เศษอะไรคะ เศษ ห้า อย่าลืมนะคะ ถ้ามันมีเศษตรงนี้ เอามันมาด้วยนะ ถ้าไม่เอามาใส่แค่ข้างบนผิดนะคะ อ่า ทีนี้การบ้าน การบ้านหน้า ยี่สิบหก ค่ะ อันเนี้ย ยี่สิบเจ็ด นะ แต่การบ้านของเราอะหน้า ยี่สิบหก นี่ ทำหมดเลย นิดเดียวค่ะ การบ้านหน้า ยี่สิบหก จำได้ไหมคลิปนี้เรามีการบ้านกี่ กี่หน้า สองหน้านะคะ คือหน้าไหนบ้าง หน้า ยี่สิบสาม ข้อ สาม และ สี่ เนี่ย สาม และ สี่ เสร็จแล้วถ่ายส่งมาเลย แล้วก็หน้าอะไร หน้า ยี่สิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ หน้า ยี่สิบหก ใช่ไหม เอาใหม่นะ หน้า ยี่สิบสาม ข้อ สาม กับข้อ สี่ และหน้า ยี่สิบหก ทั้งหมดเลยนะคะ หน้า ยี่สิบหก อ่ะ หรือสงสัยตรงไหนถามครูนายได้นะคะ หลักๆคือต้องท่องสูตรคูณให้ได้แล้วนะ ปสามแล้ว